ตอสุดท้าย ในสวนจันทร์ คือตอตะขบ ที่ จะ ใช้จอบขุดก็ไม่ไหว จำเป็นต้อง อาศัย ใช้ไฟช่วย ครับก็ เป็นการเคลียร์พื้นที่ เตรียมที่เอาไว้ ปลูก ต้นไม้สูงค่า ฮวงหัวลี่ พยุงเวียดนามและพยุงไทย ให้เป็น มูลค่าเพิ่มแก่สวนจันทร์ ตั้งแต่ ฟันโค่น ต้นกระถินยักษ์ ต้นคอย และ อื่นๆ ทั่วพื้นที่ 60 ตารางวานี้ กว่าที่จะ เคลียร์หมด ก็ใช้เวลา ร่วม2 เดือน ต้นตะขบนี้ทีแรกก็เอาไว้เป็นร่มเงา วันแรกๆที่มาก็ ใช้เป็นที่จอดรถ ค้างแรม พอได้ ทำ เพิงพัก เรียบร้อย อย่างที่ ปรากฏ เป็น สำนักงาน ที่นั่งทำงาน รับจ้างเขียนหนังสือทำหนังสือ และเขียนโปรแกรมเว็บไซต์ พร้อมกันไปด้วย ก็ เลยหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้ร่มตะขบอีกต่อไป เพื่อไม่ให้ บัง การเจริญเติบโตของ ต้นฮวงหัวลี่พยุงเวียดนามและพยุงไทย ที่จะเอามาปลูกในเดือน2 เดือนข้างหน้า ก็เลย เห็นว่าควรจะเคลียร์ ออกไปด้วย แต่ ทีนี้การเคลียร์ต้นไม้ จะใช้ขุดตออย่างเดียว ถ้ามันไม่ใหญ่เกินไปไม่ลึกเกินไปก็พอขุดไหว แต่ต้นไหนใหญ่ๆมีรากที่แตกแขนง มาก แม้ไม่อยากจะใช้ไฟ ให้เพิ่ม คาร์บอนแก่โลก แต่ก็จำเป็น ก็เลยต้อง ใช้ไฟสุมขอน สุมเหง้าสุมตอ มาหลายต้นเหมือนกัน ก็คงจะ เป็นตอตะขบนี้เป็นตอสุดท้าย ครับเล่า ให้ฟัง เสียงจากสวนจันทร์ เจ้าของสวนก็คงจะ ได้ยินได้ฟังอยู่ แล้วเป็นเบื้องต้น ด้วย การรับรู้ ซึ่งกันและกัน นายตะวัน มั่นใจผู้คนบนโลกใบนี้ ไม่กี่คนคนดีๆก็มีทั้งโลกนั่นแหละ แต่คนที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับนายตะวัน จนเชื่อใจไว้ใจถึงขั้นกับ เชื่อในส่วนลึกว่า ไม่ว่าจะ ต้องพรากจากกันไปอยู่แห่งหนตำบลไหน ไปอยู่ต่างฐานะกันอย่างไร คนคนหนึ่งที่ ยังไงยังไงก็คงอดไม่ได้ ที่จะ คอยฟังข่าว คอยดูว่า นายตะวันอยู่ดีมีสุข หรือไม่ คนคนนั้นก็ ย่อมจะเป็นจันทร์เจ้าของสวนแห่งนี้อยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งใดที่ นายตะวันพูดไป ในรายการเสียงจากสวนจันทร์นี้ก็ดี มองมุมตะวันก็ดีหรืออื่นๆก็ดี จันทร์ก็ คงอดไม่ได้ที่จะ เข้ามาตามดูมารู้มาเห็นอยู่แล้ว นอกจากจันทร์ก็ยังมีน้องนันอีกคน สองคนนี้เป็นคนที่ ในส่วนลึกของหัวใจนายตะวันยังรักและผูกพันเสมอ นอกจากรักและผูกพันแล้วก็ยังมั่นใจ ในเธอทั้งสองด้วยว่า เป็นคนที่มีรักแท้ และ หวังดี ต่อนายตะวัน ต่อครูตะวันนิรันดร เพียงแต่เหตุปัจจัยทำให้ ในปัจจุบันนี้ก็ต้องแยกทางกันไปต่างคนต่างอยู่ ถ้าจะไม่ต้องพูดอ้อมค้อมยาวๆ ก็เพราะความไม่เอาไหนของนายตะวันนั่นเองแหละครับ ในแคมป์ หรือเพิงพัก ของนายตะวันที่สวนจันทร์ ตำบลบางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ที่อยู่ ใกล้กับ ถนน กาญจนาภิเษกตะวันตก และถนน ราชพฤกษ์ ทั้งสองถนนนี้เป็นซูเปอร์ไฮเวย์ ที่ กว้างและได้มาตรฐานที่สุด ของประเทศไทยก็ว่าได้ ที่นี่ มีสวน เล็กๆพื้นที่เพียง60ตารางวา ที่นายตะวัน มอบให้ จันเอาไว้ ใช้เป็นหลักประกันชีวิต ก่อนที่จะ หย่าร้างจากกันไป ในวัยสุดท้าย หรือบั้นปลายของชีวิต นายตะวันเลยอดไม่ได้ที่จะกลับมาพัฒนาสวนจันทร์ เพิ่มมูลค่าที่ดินเอาไว้ ให้ เป็น ของขวัญหรือว่าเป็นมรดก แก่จันทร์ คือถ้าลำพังทิ้งที่ ให้รกร้างว่างเปล่าไป มูลค่าที่ดิน ในวันที่จันทร์กลับมา ถ้าหากจะขาย เอาไปเป็นทุน เลี้ยงตัวเองในยามแก่ชรา ก็ คงจะอยู่ราวๆสัก1 ล้านถึง2 ล้านบาท แต่หาก ได้ พัฒนาเอาไว้ ปลูกไม้สูงค่าที่ 20-30 ปีข้างหน้ามีมูลค่า ต้นละ100,000 บาทเอาไว้สัก20 ต้น เฉพาะต้นไม้สูงค่านี้ ก็จะได้เพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินอีกสัก2 ล้านบาท และบางทีถ้า ร่างกายของนายตะวันยังไหว ครอบ เพิงพักหรือแคมป์พักนี้ขึ้นไป ก็อาจจะ ทำ บ้านด้วยอิฐ บล็อกนาโน ที่ ประหยัดพลังงาน เป็นบ้านเย็น เพราะอิฐบล็อกนาโน ซึ่งมีศิษย์รักคนหนึ่ง คือบุญรอด ถ้าจำนามสกุลไม่ผิดรู้สึกจะพรดับเดช เป็นช่างผู้รับเหมา ทำ บ้านด้วย อิฐบล็อกนาโน ซึ่งแข็งแรงกว่าบ้านดินแต่ว่าเย็นเหมือนบ้านดิน ก็เลยบอกกับเขาว่า ให้เอาอุปกรณ์มาทิ้งไว้ให้ ครูที่นี่เดี๋ยวครูจะ ทำ หรือว่า เทบล็อก ทำอิฐบล็อกเอง ผลิตเองแล้วก็ จะค่อยๆเรียง ทำขึ้นมาเป็นเรือนจันทร์บนสวนจันทร์ นี่เอง ก็บอกกับเขาอย่างนั้น ก็ต่อไปก็คงจะ เพิ่มเรือนจันทร์ตรงนี้เอาไว้ด้วย มูลค่า ก็คงไม่น้อยกว่า1 ล้านบาท รวมทั้งที่ดิน ทั้งต้นไม้สูงค่ารวมทั้งเรือนจันทร์ด้วย มูลค่าบนพื้นที่ ประมาณ60 ตารางวานี้ก็ ใน 20-30 ปีข้างหน้า ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า5 ล้านบาท นี่คือสิ่งที่ นายตะวัน ตั้งใจจะกลับมาทำเอาไว้ เป็นของขวัญเป็นมรดก ตกทอด ให้แก่จันและ ลูก ผู้เป็นแก้วตาดวงใจของจัน แม้ว่านายตะวันจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของเขา แต่ลูกของจันก็ นายตะวันก็ย่อม รักและเอ็นดู เหมือนกับที่รักแม่ของเขาอยู่แล้ว ก็ มาทำเอาไว้แบบที่ได้พูด ในคลิป ที่แนะนำสวนจันทร์ไว้ว่า เป็นสิ่งที่นายตะวันอยาก ทำมากที่สุดในชีวิตอย่างหนึ่ง ประมาณว่าขอแค่ให้ได้ทำ แค่ทำเอาไว้ก็จะได้ตายตาหลับ ถ้ายังไม่ได้ทำมันก็จะ คาใจเป็นกังวลใจอยู่นั่น ก็เลยเป็นนั้นว่า นายตะวันก็กลับมา พัฒนาสวนจันทร์ไว้ ทีนี้ไม่ว่าจะเดินทางรอนแรมไปที่ไหนหรือแม้แต่ กลับมาค้างแรม หรือ พักที่เพิงพักในสวนจันทร์นี้ สิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งของนายตะวันก็คือ ที่นั่งทำงาน ที่จะต้อง สามารถใช้อุปกรณ์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ได้ คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะต้องชัดเจนซึ่งก็โชคดีที่ สวนจันทร์นี้ซึ่งก็เป็นธรรมดาเพราะอยู่ใน อำเภอเมืองคือแทบจะอยู่ใกล้กับ ตัวจังหวัดปทุมธานีอยู่แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกค่าย ก็ชัดเจนที่สุด ก็เลยเป็นอันว่าที่สวนจันทร์นี้ ไม่มีอุปสรรคอะไรในการ ทำงานของนายตะวัน เพียงแต่ช่วงนี้ วิกฤตโควิด -19 โรคระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ที่ระบาดใหญ่ ไปทั่วโลก เป็นการระบาด ครั้งใหญ่ในรอบศตวรรษ คือรอบ100 ปี ก็หวังว่าจะไม่ ลุกลามใหญ่โตไปจนกลายเป็นในรอบพันปี ก็ทำให้ช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นงาน หนังสือหรือ โปรแกรมเว็บไซต์ก็ เบาบางไป ไม่ตกใจอะไรแต่ก็มีหวั่นไหวนิดๆ ว่าถ้าเกิดวิกฤตโควิด -19 นี้ ยังลากยาวไป นายตะวันก็ อาจจะลำบากเรื่อง ปัจจัย ที่จะมาใช้ทำบุญ และยังชีพ ก็ได้ ก็เลย ทำสวนเกษตร ในสวนจันทร์นี้ไปด้วยก็คงจะช่วยได้อีกทางหนึ่ง ครับก็ ถ่ายคลิป บรรยากาศ หรือ สภาพใน แคมป์ หรือเพิงพัก ของนายตะวัน ในสวนจันทร์ มาให้ชมกัน นั่ง เฝ้าดูไฟที่สุมตอ ตะขบ ข้างนอกไปด้วย นี่2 วัน กับ จะ3 คืน <laughs> ถ้าวันนี้ยังไม่หมด ก็ คงเป็น3 คืน แต่ว่า สุมขอนสุมตออย่างนี้ มา2 วันแล้วพอดีเมื่อวานฝนตกด้วย ก็เลยทำให้ ไฟดับลงไป ช่วงหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตก ป่านนี้ก็คง ไม่ต่อจนเสร็จ เรียบร้อย ราบคาบไปแล้ว